สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบีมคนเดิมนะครับ ในวันที่ผมลงวันนี้น่าจะเป็นวันแรกนะที่ชาว Terraria ในมือถือนะครับ จะได้มีโอกาสได้เล่น Terraria Journey End สักที หลังจากที่เฝ้ารอคอยมาอย่างเนิ่นนานนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการฉลองแล้วกันเนาะ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงอาวุธที่ดีที่สุดในเกม ซึ่งแน่นอนครับ หลายๆคนน่าจะได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ถึงความสามารถและความโหดของมันแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลามาก ไปรู้จักกับดาบเล่มนี้กันเลยครับ Zenith มันจะเป็นอย่างไร มัน craft ด้วยอะไรบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ Zenith เป็นดาบที่รวมเอาดาบถึง 16 เล่ม มารวมเป็นดาบเล่มเดียวนะครับ ซึ่งด้วยความสามารถที่สุดจะโกง และพลัง damage ที่เหลือล้นเนี่ย มันเลยทำให้อาวุธนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาวุธที่โหดที่สุดในเกมแล้วก็ว่าได้ แต่นั่นก็แลกกับการ craft ที่เรียกได้ว่าหนักหน่วงเอาการเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ดาบแรกกันเลยดีกว่าครับ กับดาบ Copper Short Sword ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วดาบเล่มนี้เป็นดาบที่เราได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แต่ในกรณีที่เราเอาไปขว้างทิ้งเรียบร้อย ให้เราเอา Copper Bar มา 5 ชิ้นนะครับ และมา craft ที่ทั่งตีเหล็กรูปแบบธรรมดา จะเป็น iron หรือว่า lead ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อ craft ดาบ Copper Short Sword ขึ้นมา ถึงตรงนี้ผมขอพูดอะไรสักเล็กน้อยนะครับ คือในบางส่วนผมอาจจะมีการพูดผิดเล็กน้อย ซึ่งถ้าผมพูดผิดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่กล่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปที่ดาบชิ้นต่อไปกันเลย กับดาบที่มีชื่อว่า Star Fury นะครับ โดยการจะหาดาบเล่มนี้ เราต้องขึ้นไปบนฟ้าเพื่อไปหาเกาะลอยฟ้านะครับ โดยมันจะสุ่มอยู่ในกล่องสักกล่องหนึ่ง แต่ในกรณีที่คุณผู้ชมหา Star Fury ไม่เจอ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถตกปลาได้ โดยทำการตกบนฟ้านั่นแหละครับ ให้ได้กล่อง Sky Crate ขึ้นมา ซึ่งดาบ Star Fury ก็จะมีโอกาสอยู่ในนั้นนะครับ เอาล่ะ เมื่อเราได้ดาบเล่มที่ 2 กันแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อกับดาบเล่มที่ 3 ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะหายากที่สุดในบรรดาทั้งหมดแล้วนะครับ กับดาบที่มีชื่อว่า Enchanted Sword ซึ่งดาบเล่มนี้เราสามารถได้มาจาก 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกให้เราหาดาบในรูปแบบนี้ ซึ่งมันจะอยู่ตามใต้ดินทั่วๆ map เลยนะครับ เอาจริงๆแล้วมันเป็น background ซึ่งมันหายากมากๆ และส่วนใหญ่ที่เราเจอจะเป็นในรูปแบบนี้ซะมากกว่า นั่นทำให้ผมคิดทางเลือกที่ 2 ได้นะครับ นั่นก็คือการตกปลานั่นแหละ โดยในช่วง pre hard mode ให้เราตก golden crate ขึ้นมา แต่ถ้าเป็น hard mode ให้เราทำการตก titanium crate ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะมีโอกาสที่ดาบจะอยู่ในนั้นอยู่ 2%ซึ่งถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อย แต่ผมก็เชื่อว่ามันก็ยังดีกว่าให้เราไปตามหาแบบไร้จุดหมายอะไรอย่างนั้น เมื่อเราได้กล่องที่ต้องการแล้วให้เราทำการเปิดมันเลยนะครับ ซึ่งจะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้ เพราะผมต้องใช้เวลาฟาร์มหลายชั่วโมงเลยนะ กว่าจะได้กล่องไทเทเนียมมา ซึ่งก็ได้ตั้งแต่กล่องแรกก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ดาบเล่มที่ 3 มาแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อที่ดาบเล่มที่ 4 กันครับ กับดาบที่มีชื่อว่า Beekeeper โดยการจะได้ดาบเล่มนี้เราต้องทำการฆ่าบอส Queen Bee นะครับ เพื่อให้เราได้ Treasure Bag มา เมื่อเราได้ Treasure Bag มาแล้วให้เราทำการเปิดมันนะครับ ซึ่งก็จะมีโอกาสได้ดาบ Beekeeper มา โดยมีโอกาสอยู่ที่ 3.33% นะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะฟาร์มมาได้แบบง่ายดายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ดาบเล่มต่อไปกันเลย กับดาบ Terra Blade นะครับ ซึ่งมันก็คือดาบที่รวบรวมดาบถึง 6 เล่มด้วยกัน มารวบรวมไว้ที่ดาบเล่มเดียว ซึ่งผมก็ได้ทำการพูดถึงดาบเล่มนี้ไปแล้ว ยังไงก็ลองไปดูกันก่อนได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีการ craft ดาบเล่มนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปที่ดาบเล่มต่อไปกันเลยครับกับดาบที่มีชื่อว่า Seeder ในการได้ดาบเล่มนี้เราต้องทำการฆ่าบอสแพนเทรานะครับเพื่อให้เราได้ Treasure Bag มา เมื่อได้มาแล้วให้เราทำการเปิดมันนะครับ โดยจะมีโอกาสได้อยู่ที่ 11.11% ผมก็ไม่รู้ว่าผมโชคดีหรือว่าอะไรอีกแล้วนะครับ คือผมก็ฟาร์มมาค่อนข้างเยอะ แต่ผมก็มาได้ที่ถุงแรกอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา move on ไปที่ดาบเล่มต่อไป ซึ่งจะเริ่มเป็นดาบอีเวนต์แล้วนะครับโดยเริ่มที่ดาบเล่มนี้กันก่อน กับดาบ The Horseman Blade จากอีเวนต์ Pumpkin Moon นะครับ โดยให้เราทำการฆ่าบอส Pumpkin ซึ่งในโหมด Expert จะมีโอกาสได้ดาบเล่มนี้อยู่ที่ 6.25% จนไปถึง 12.5% นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะค่อนข้างน้อย แต่ผมมั่นใจเลยนะครับ ถ้าใครเล่นจนไปถึง wave ท้ายๆเนี่ย เรียกได้ว่ามีดาบเล่มนี้กองอยู่เต็มพื้นเลยทีเดียว ใครก็ได้ช่วยด้วย อย่างที่ผมบอกครับ ดาบมันกองอยู่เต็มพื้นเลยนะ เรารีบเก็บดาบแล้วไปที่อีเวนต์ต่อไปกันเลยครับ กับอีเวนต์ Martian Madness เพื่อให้ได้ดาบ Influx Waver โดยจะได้จากบอส Martian Sorcerer นะครับ ซึ่งจะมีโอกาส drop อยู่ที่ 16.67% ซึ่งถ้าใครยังไม่สามารถ craft ดาบ Zenith ได้ ดาบ Influx Waver ก็ยังเป็นดาบที่ดีอยู่ใกล้ๆเคียงกับ Terra Blade เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปที่ดาบ 2 เล่มสุดท้ายกัน โดยมันจะ drop จากบอสที่มีชื่อว่า Moon Lord นะครับ ก็คือบอสตัวสุดท้ายของเกมนั่นแหละ โดยดาบ 2 เล่มนั้นจะมีชื่อว่า Star Blade และก็เหมียวเมอร์นะครับ เดี๋ยววิธีการได้ดาบนี้ก็เหมือนกับบอสทุกตัวที่ผ่านมา นั่นคือเราต้องทำการฆ่า Moon Lord ให้ได้ก่อน เพื่อให้ได้ Treasure Bag มานะครับ เมื่อได้ Treasure Bag แล้วให้ทำการเปิดนะครับจนกระทั่งได้ดาบ Star Raid และก็เหมียวเมอร์ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนครับ เราต้องทำการฆ่า Moon Lord หลายตัวหน่อยนะ กว่าจะได้ครบทั้ง 2 เล่มนะครับ แต่เมื่อเราได้มันมาแล้ว ให้เรามาที่ทั่งตีเหล็กแบบ Mithril หรือว่า Orichalcum นะ เพื่อทำการ craft ดาบ Zenith นะครับ โดยใช้ดาบ Terra Blade เหมียวเมอร์ Star Raid Influx Waver The Horseman Blade Cedar Star Fury Beekeeper Enchanted Sword และ Copper Shot Sword นะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ดาบที่โหดที่สุดในเกม ดาบ Zenith เป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชม craft ดาบนี้เป็นครั้งแรกก็จะได้ Achievement Infinity Plus One Sword ซึ่งพูดถึงดาบนี้ว่าเป็นดาบที่หลอมรวมการเดินทางของเราทั้งหมดกลายเป็นดาบที่มีพลังเหลือล้น และแทบจะไม่มีใครเทียบเทียมได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าดาบนี้มันเป็นยังไง ซึ่งผมทำการทดสอบ 3 รูปแบบด้วยกัน โดยอย่างแรกผมจะทำการทดสอบดาบนี้ โดยทำการใส่เพียงแค่ Equipment เท่านั้น พอได้เหวี่ยงดาบก็ได้เห็นถึงความโหดของดาบนี้อย่างทันที เพราะว่าเพียงแค่ศัตรูตัวเดียวเท่านั้น damage สูงสุดก็สามารถปาไปถึง 9,000 กว่าๆได้เลยนะครับ และยิ่งทดสอบกับศัตรูที่มี 3 ตัว โอ้โห damage นี้สามารถพุ่งไปถึง 20,000 กว่าๆได้เลยนะครับ เอาจริงๆแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้มั้ง เพราะว่ามันเป็นดาบที่โหดที่สุดอะคือเรามาทดสอบอะไรก็ไม่เป็นผลอะ damage มันสูงอยู่แล้วไง แต่ไม่เป็นไร ไปต่อละกัน รูปแบบที่ 2 ครับ คือรูปแบบที่ผมใส่ชุดโซล่าเพิ่มไปด้วย แต่ว่าดาบยังเป็นดาบแบบธรรมดาอยู่เท่านั้นเอง ซึ่งพอลองมาทดสอบดูก็พบว่า damage พุ่งขึ้นจาก 25,000 เป็น 29,000 ได้เลยนะครับ เอาจริงๆนี่ก็โหดมากแล้ว แต่มันจะโหดกว่านี้ครับ ถ้าเราตีบวกดาบขั้นสุดใส่ Zenith เข้าไป รูปแบบที่ 3 ครับ คือดาบขั้นสุด และชุดขั้นสุดทุกอย่างสุดหมด แค่ตีตัวเดียวนี้ก็แรงพออยู่แล้วนะ คือเกือบ 15,000เลยนะครับ ลองคิดถึงมอนแบบซอมบี้ธรรมดาอะไรทำนองนี้ คือพอตีไปนี่เนื้อสลายเป็นโมเลกุลเลยนะครับ และเมื่อลองโจมตีกับศัตรู 3 ตัว damage นี้พุ่งทะยานไปถึง 40,000 เลยนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาเอา damage สูงๆขนาดนี้ไปทำอะไรนะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ อันที่จริงมันไม่ต้องสรุปอะไรมากเลยนะ คือมันเป็นดาบที่โหดที่สุดในเกม มันเป็นอาวุธสุดยอดที่ไม่มีอาวุธไหนสามารถเทียบเคียงได้ ใครที่เป็นสาย melee และอยากจะได้ดาบ end game สักเล่มหนึ่ง ผมคิดว่าดาบ Zenith มันเป็นตัวเลือกเดียวที่เราควรมีนะครับ แต่ทีนี้มันเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วคนที่ไม่ได้เป็นสาย melee ล่ะจำเป็นต้องมีดาบ Zenith ไหม ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วสายแต่ละสายก็จะมีอาวุธ end game ของเขาเองนะครับ ถ้าเป็นสายโจมตีระยะไกล ก็จะมีในส่วนของ Celebration MK2 แล้วก็ SDMG นะครับ ในส่วนของสายเวทก็จะมี Last Prism และก็ Lunar Flare แต่มันจะมีอยู่สายหนึ่งนั่นคือสาย Summoner ที่ไม่ค่อยได้ของที่ดีนักในตอนท้ายเกมสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งการที่สาย Summoner จะมีดาบ Zenith สักเล่ม ผมคิดว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกัน และถ้ารวมกับอาวุธอย่าง Terra Prisma เรียกได้ว่าเราจะได้เห็นดาบโบกสะบัดไปทั่ว map เลยนะครับ และถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่สาย Summoner และก็สาย melee แต่ผมก็อยากจะให้ทุกคนลอง craft ดาบนี้มาก่อนสักเล่มนะครับ มาลองใช้ดูสักครั้งว่ามันเท่ขนาดไหน และคุณจะลืมอาวุธอื่นๆที่คุณใช้ไปเลยครับ และส่งท้ายด้วยการตีบวกนะ แน่นอนครับ ดาบนี้ค่าการตีบวกที่ดีที่สุด นั่นคือ Legendary นะครับ แต่ว่าก็ต้องพกเงินมาเยอะๆหน่อยนะครับ เอาประมาณ 20 แพลทินัมเป็นอย่างต่ำ เพราะว่าการตีบวกแต่ละครั้งนี่ก็ปาไปครึ่งแพลทินัมเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาจริง ๆ มันจะมีอาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว นั่นก็คือดาบ First Fractal นะครับ ซึ่งใน patch 1.4 เราสามารถเอามาใช้ได้ แต่ว่าน่าเสียดายใน patch 1.4.1 เราไม่สามารถดึงดาบนั้นมาใช้ได้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าน่าเสียดายพอสมควรเลยก็จะทำคลิปเปรียบเทียบอะไรสักเล็กน้อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ทางผู้พัฒนาเขาน่าจะตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าดาบเล่มนี้มันเป็นดาบที่เรียกได้ว่าใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ ไม่ว่าบอสจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม และก่อนที่เราจะจากลากันไปครับ เช่นเดิมเลย เดี๋ยวเราจะทำการสู้กับบอส 3 ตัวด้วยกัน โดยแบบขนมาแบบโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโกเลม Empress of Light และ Moon Lord นะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆ ถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับผม